นี่มันอะไรเนี่ย โอเคทุกคนเราจะไปเล่นเกม Dandy World ไอกา ทุกคนดูสิ ดูมันทำ มันเอาดูบ่องใหม่ว่ะเฮีย ปกติมันจะเป็นสีดำและผสมกับสีขาวอะมันกลายเป็นสีฟ้าไปแล้ว มันจะรู้นะสำหรับความสามารถของทุกคนอะ ว้าวว้าวว้าวทุกคนดูดิสิ ว้าวว้าว อ่ะเป้าหมายของฉันคืออะไรทุกคน ขอเป็น ไอยับป้าก็แล้วกันฮะ เนาะยับป้านะฮะ ว้าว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  มันก็ได้เวลาที่เราก็ต้องปั่นไปปั่น ไอ้สำรวย ไอ้ไข่เน่า
ตามกินข้าว
อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
คนก็กินไข่แต่ทำอะไรให้กินวันเนี้ย
จุ๊บแจงจ๋าจุ๊บแจงจ๋า
ฮะ แต่ทำอะไรให้กิน
อย่าไปลงอย่าไปซีเรียสอย่าไปสนใจอย่าไปจนซีเรียสไอ้สำรวยนี่มันจะขายอะไรให้เราวะ ขอตัดไปได้ไหม เพลียขี้ค้านอ่ะ ก็ไข่นั่นแหละ ไม่ใช่ทุกคนอย่าคิดผิดไปนะเรื่องแม่สองตัวแหละ ไอ้เคียก็เจอไอ้ยับป้านะฮะ ไอ้ยับป้าฮะ <laughs> ไม่หนูจะน่าตลก
ยังไม่หิ้วไปนู่นอีกไปไว้ตรงนี้อีกโอ้ตาย
ซิโกกันปาดของฉันเหรอว้าวสูงเหลือเกิน ครั้งแรกที่เราได้เจอวี
หิ้วไปไว้ในครัวก็ไม่หิ้ว
ไอวีกับเซรี่มันมีสนิทกันไหมวะ อย่าไปลงแกซีเรียสอย่าไปสนใจอย่าไปสนไปเครียด อ้าว โอ้ my god กูไม่ได้เล่นเกมเดลี่มาหลาย Night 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 ไอ้เหี้ยมันหายไปไหนวะ อ้อไอ้ยาป้า เมื่อไหร่มึงจะกลายเป็นอำหุ่นกระบอกสักที หุ่นกระบอกหุ่นกระบอก ยาวๆเลย ว้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอหุ่นกระบอกนี้มันไปไหนอะไม่ไอชาป้าอยู่ไหน อย่าบอกนะมันไปเซ็ตยอใครสักคนหนึ่ง
ดี ป้อม
ว้าวเราชอบตัวความสามารถนะแต่ก็ไม่เท่า
กินนะ ป้อม
ไอคอสโมหรอก
เอา
อย่าไปยงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าไปลนอย่าซีเรียส ซีเรียสเกินไป
กินข้าวยังกินข้าวกับอะไร ข้าวกับอะไร
ว้าย ไอ้ยาป้า
ร้อน
วันนี้เซ็ตยอดเกินนะฮะ เร็วไปจิ้ว รีบปั่นเถอะ ปั่นโคตรช้า มันช้า ว้ายเหี้ยกูเลือกตัวเบียร์ตัวเหี้ยมากนะเนี่ย โอ้โมโมวาย เอียนอ่ะเป้าหมายของเราก็คือ เราอยากได้เซลลี่ใช่ไหมเมื่อก่อนอะ แต่เราเผลอลบทิ้ง Roblox ไป ใช่ไหม ไอ้เด็กแก่ อย่าไปลงอย่าไปเครียด อย่าไปสนใจ อย่าไปลงอย่าไปซีเรียส
นี่ไง
เมื่อไหร่กูจะผ่านด่านนี้สักทีวะช้าเหลือเกิน
นี่ไงน้ำสตรอเบอรี่เนี่ยเดี๋ยวแม่ซื้อมาให้
โอ้ว้าว ว้าว
โอ้ ขนม
อย่าไปเล่นกับเพื่อนนะ
มันหมดอ่ะเขาไม่ได้เอามาเดี๋ยวให้เขามากันเดี๋ยวแม่ซื้อมาให้นะ
เปลี่ยนใจไป ครบครบครบ
อันนี้ไม่ใช่น้ำนะอันนี้คือน้ำปลา เอาไว้ใส่
ว้าวขอบคุณนะแม่เสียงน้ำไป
น้ำปลาไว้ใส่ไข่นะ น้ำปลาแบบนี้เอามากินได้เลย ไปกินนี่
ครบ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 เย้ได้แล้ว
กับน้ำนี่แบ่งกันกินด้วยน้ำเนี่ยด้วย เทใส่แก้วนะ
ฮัลโหลไกส์ มาสกัดต่อ
เดี๋ยวแม่แบ่งใส่ขวดนี้
สกัดคืออะไรอ่ะ ตึ๊ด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 
เอาตัง
ขวดใหญ่นะให้มันอ่ะ ห้าม
เอาตัง เอานี่ฝาก ให้ค่ะ
อย่าไปยงอย่าไปเครียด
เจอน้ำเลย
อ๋อ
เออก็พูดสิ
น้อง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 นะฮะ มันใกล้จะเปิดเทอมแล้วเนาะ
ดูข่าวครับ
โอ้ยเฮีย ว้าว อย่าไปอย่าไปอย่าไป แต่เชฟโก้นี่มันไม่ใส่บินหรือเปล่ามันก็เรื่องของมันแหละ <gasps> ว้าวว้าวว้าว
ไปไหนจาง ไปไหน
ไม่รู้สิ
เอา
ว้าว
ดูก็ดู
ยังไงเราก็ไม่ต้องอดตายอย่างใครคิดหรอกไอ้สำรวย อะทุกคนคำว่าแดนดี้ไปแปลงภาษาไทยอ่ะมันชื่อว่าไอ้สำรวย
ตังหาให้น้องหน่อยเมื่อกี้อ่ะ เร็ว
มันก็พูดไปสิ มึงก็ต้องไปเล่นสปาเกียมึงไปโหลดเองเลยไป เรื่องของมึง ทุกคนอันนี้เป็นคำด่า ทุกคนเอานกไปด่ามัน
ไหน
มึงก็พูดเองสิ
ไหนทำไง
Why ไอ้ butterfly and butterfly
ไมกี้
ไม่หลายตัวเลย ไม่ละไอ้หาสำรวยนี่มัน
เอาไหน
ไอ้
ไหนไปไหน ไมกี้อยู่ไหมไปไหน
ไอ้ เหี้ย กูโดนตอกแน่เลย ออกไป
โอ้ยร้อน
ไปไอ้เหี้ยมึงกลัวตีนกูมากเหรอ การไปปั่นเครื่องมันก็จะคลิปยาวๆไปเลยไอ้เหี้ย มึงไปไกลๆ โอ้ย นี่ไม่สามารถบินได้เหรอหรือว่าไง มันคือตัวอะไรผีเสื้อ ไอทิชชู่ยึดเช็ดตูด ไม่รู้ว่าเรียกว่าไงโอ้กูไปช้าเหลือเกินเมื่อก่อนกูไป ที่เร็วเร็วสุดๆสุดเนี่ย พอดีเลยฮะ เฮ้ยพ่อเบาเสียงหน่อยสิ มาไอ้สำรวยมันขายอะไร ว้าวสำรวย ไอ้สำรวยสำรวยอย่าบอกนะว่ามันคิดว่าน่าจะเป็นไอแอสโตเปล่าวะ ตัวเจอมาไหม ที่ไอแอสโทและแดนดี้มันเคยเป็นเพื่อนกันใช่ไหมอ่ะดูคลิปหลักฐานของกู อ่ะกูจะใส่จุดอันนี้นะฮะดูฮะ มึงดื้อ อันนี้คือที่เราถ่ายมาฮะในเกมอันนี้เคียนี่ฮะ เกมอะไรก็ไม่รู้ อ่ะนี่ก็คือ แดนดี้อ่ะมันเคยเป็นเพื่อนกับแต่ละคน ฮะทุกคนอย่าไปเชื่อไอ้เฮียแดนดี้เลยอ่ะ ทุกคนต่างกัน แย่เป็นเสียงฮะ เสร็จแล้ว อันนี้กูเก็บ เราก็ต้องจัดการพื้นที่ด้วยนะฮะ เพราะว่าว้าวนี่อะไรเนี่ยไอเชียมปุ๊บ ไอกุ้งอ่ะกูจะพูดเป็นภาษาไทยก็ได้ป่ะ ไอกุ้งน้ำจิ้ม หรือกุ้งย่างที่มันไปเห็น ไอฟิน ไอฟอนเนี่ย ไป ตกกุ้งได้อ่ะไอ กุ้งจิ้มน้ำปลาเนี่ยมันก็โกรธนะ ไอโรเจอร์อ่ะโอ้ยอยากได้โรเจอร์จังเลยอ่ะพูดไปเป็นปัดแค่ไหน ทุกคนนั่นมันจิมมี่นี่นะ ไอจิมมี่ จิมมี่ จิมจิมมี่มี่อ่ะมาทำบ้าอะไรเงี้ย ทุกคนเรามีแนวข่อยด้วยนะฮะ ว้าย ไอจิมมี่ว้าย สมน้ำหน้าไอจิมมี่ กูเชื่อเรื่องว่าไอลูอี้มึงไปเลย ไอลูปู้ โอ้ยเฮียมันมาตรงนี้ว่ะกูไม่ได้มานานเลย ไหนดูซิว่ามันจะไปไหน ดีนะ ไอจิมมี่อะ มันอะ หรือว่าไอเรียกจี้ก็ได้ทุกคน แต่ช่างต่อกูเรียกว่า ไอจิมมี่ ไม่รู้สิ ไอจิมมี่ แล้วก็มีไอลูกโป่งห่านั่นฮะ ไอลูกโป่งนรกฮะ แล้วก็ไอคุกกี้อ่ะที่มันตามติดนะไม่หยุด ไอคุกกี้นรกนะโอ้ยไอจิมมี่จะมาแล้ว ว้าว มันไป กินน้ำแป๊บนึง น้ำโคล่าฮะ ตะโคล่า น้องเราชอบกินน้ำทุกอย่างทุกชนิด โอ้ไอจิมมี่มันมาว่ะ มึงไปที่อื่นได้ไงวะ ไม่งั้นกูจะ ไปหาของในหัวมึงนะที่มึงได้จากผู้เล่นอื่นๆอ่ะ ฮะ ไป อ่ะทุกคนพวกเรามีอะไรจะบอก ซึ่งเราสามารถไปที่รูปตรงนี้นะคะ อันนี้สอนเฉยๆฮะ มึงไม่รู้เรื่อง อ่ะ ตรงนี้ใช่ไหมไปตรงนี้ พอเรา ดูสิ นี่มันคืออะไร นี่มันคืออะไร มันคืออะไร นี่มันคืออะไรฮะ ทุกคนดูออกไหม ช่างแม่งมันเถอะ อะไร อะไร ว้ายเฮีย ว้าย ว้าย ฮะ ขอจบแค่นี้ก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะเอาเต็มๆ